รูปต่อไปนี้เป็นส่วนหนึ่งของตารางร้อย เติมตัวเลขแสดงจำนวนลงในช่องว่าง สี่สิบหก สี่สิบแปด ดูหลักสิบนะคะ หลักสิบ หน่วย สิบ หลักสิบ เป็นสี่ หน่วย สิบ หลักสิบ เป็นสี่ มาดูหลักหน่วยค่ะ หลักหน่วยเป็นหก หลักหน่วยเป็นแปด สังเกต จำนวนที่เปลี่ยนไปก็คือจำนวนที่อยู่ในหลักหน่วยนะคะ จากหก ไปเป็นแปด เพิ่มมากขึ้นนะคะ เรามาดูในตารางร้อยค่ะว่าจำนวนที่อยู่ระหว่าง สี่สิบหก กับ สี่สิบแปด คือจำนวนใด จำนวนที่อยู่ระหว่าง สี่สิบหก กับ สี่สิบแปด ก็คือจำนวนใดคะ ก็คือ สี่สิบเจ็ด จำนวนที่อยู่ระหว่าง สี่สิบหก กับ สี่สิบแปด ก็คือ สี่สิบเจ็ด แล้วจำนวนที่อยู่ทางซ้ายของ สี่สิบหก คือจำนวนใดคะ จำนวนที่อยู่ทางซ้ายของ สี่สิบหก ก็คือ สี่สิบห้า จำนวนที่อยู่ทางซ้ายของ สี่สิบห้า คือจำนวนใดคะ จำนวนที่อยู่ทางซ้ายของ สี่สิบห้า ก็คือ สี่สิบสี่ เราก็จะได้ สี่สิบสี่ สี่สิบห้า สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด